ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก่อนเกมวันนี้ขอนำผู้ชมมารับชมแบบจำลองเกมฟุตบอลบุนเดสลีกาในรูปแบบ Special Match นัดพิเศษครับวันนี้เราขอนำผู้ชมมาดูดอร์ทมุนด์พบกับบาเยิร์นมิวนิกในส่วนผู้บรรยายวันนี้อยู่กับผมปิยพงศ์สงฆ์รับหน้าที่บรรยายผ่าน FIFA23 ในรูปแบบแมตช์จำลองเกมการแข่งขันผ่าน FIFA23 นี่นะครับ เกมศึกเดอะกลาซิเกอร์ของเยอรมันนี่ครับแชมป์เก่าบาเยิร์นมิวนิกพบรองแชมป์บูรุเซียดอร์ทมุนด์วันนี้ไม่มีตัวเก่งของดอร์ทมุนด์อย่างจูดเบลลิงแฮมครับย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาดอร์ทมุนด์นั้นโหนำห่างมาพลาดท่าแค่คะแนนเดียวให้กับทางด้าน บาเยิร์นมิวนิกครับ เกมสุดท้ายไปเสมอโอ้โหเสียดายสุดๆครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกชนะ 2-1 คะแนนได้เสียนั้นบาเยิร์นมิวนิกดีกว่าครับ คว้าแชมป์ไปครอง โกเบลเป็นผู้รักษาประตูครับมีวอฟมีมาเล่นฮุมเมลซูเล่เกเรโรครับ หน้าเป้าของดอร์ทมุนด์เป็นอาแลครับส่วนทางด้าน บาเยิร์นมิวนิกวันนี้ผู้รักษาประตูยังเป็นมานูเอล นอยเออร์ครับโอ้ขออภัยเป็นยอนซอมเมอร์ครับ 4-2-3-1 ปาวานโอปามิกาโนดีไลท์คันเซโลโกเลสกาคิมิก ซาเน่กานาบี้โคแมงแล้วก็หน้าเป้าได้แก่โทมัสบุลเลอร์ครับวันนี้หากจัดผิดหรือผู้เล่น ไม่ลงตัวหรือตำแหน่งยังไงขออภัยผู้ชมทุกท่านครับรับชมเพื่อความสนุกสนานบันเทิงก่อนเกมการแข่งขันจริงครับผ่านแผ่น FIFA23 เนี่ยก่อนที่จะมีแผ่นใหม่ในฤดูกาลหน้าครับ มาโก้ร้อยครับโอ้โหชูถ้วยไม่ได้ครับฤดูกาลที่ผ่านมา ฤดูกาลนี้ไม่แน่ใจว่า จะแขวนสตั๊ดเป็นฤดูกาลสุดท้ายสำหรับมาโก้ร้อยกัปตันทีมของบูรุเซียดอร์ทมุนด์หรือเปล่า มารับชมกันเกมกันต่อครับ โกสมังผ่านมา หุ่มเมลต้องเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับ ดีไลท์มองตั้งได้ครับแต่โดนเอ็มเร่ชั้นหลงสวนครับ บอลเป็นของบาเยิร์นโดยโกเลสกาครับมูลเลอร์ออกซ้ายมาที่คิงส์ลีย์โคมัง ติดมาเล่น ข่าวซื้อตัวทั้งสองทีมหนาหูเหลือเกินครับโคมังส์ เบลลิงแฮมไปแล้วครับอยู่ที่ว่าผู้เล่นจะมีใจต่อไปครับสำหรับดอร์ทมุนด์ครับ จังหวะนี้ของดอร์ทมุนด์คืนมาก่อนครับไปหน้าได้มาเล่นโยกคืนมายังไม่มีเพื่อนเติมครับโอ้โหต้องฝืนไปปาดเข้าไปโอ้โหซอมเมอร์ครับ วันนี้ผมให้เล่นแทนมาริโอนอยเออร์นะครับเอาให้บอลแม่ ดีบอลไม่กระเด้งหนีเท้าของอุปาเมกาโน่ครับ กานาบี้ครับออกขวาไปที่มุลเลอร์ มุลเลอร์อยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนี่นานครับไม่มีข่าวไปไหนครับยังรัก ทีมเสือใต้ครับ สำหรับมุลเลอร์กานาบี้เข้ามา ซูเล่ ดักเราไปเข้าโคเบลครับผู้รักษาประตู ทิ้งยาวไปข้างหน้าครับ13 นาทีแรกครับเกมค่อนข้างจะสูสีครับจังหวะยิงสุดท้ายยังไม่ค่อยจะแจ้งนะทั้งคู่ครับ มุลเลอร์พลิกได้เข้าซ้ายกดลูกนี้ 1-0 ครับโอ้โทมัสมุลเลอร์ครับ โอ้ได้จังหวะสับด้วยซ้ายลูกนี้ ช่วยให้บาเยิร์นมิวนิกขึ้นนำดอร์ทมุนด์ 1-0 ครับโทมัสมุลเลอร์ จังหวะไปพิงแล้วบอลเนี่ยครับเหลี่ยมเท้าซ้ายของโทมัสมุลเลอร์ครับโอ้โหความแข็งแกร่งครับยัง มีประโยชน์ต่อทีมมากครับโทมัสมุลเลอร์ไม่ได้มีความเร็วมากครับแต่ จังหวะจบสุดท้ายนั้นคมกริบเหลือเกินครับโทมัสมุลเลอร์ ในนาทีที่ 15 ครับบาเยิร์นมิวนิกขึ้นนำดอร์ทมุนด์ไปแล้วครับ โอ้โห เจอกันทีไร มันทุกครั้งครับ สำหรับศึก เดอะกลาเซียของเยอรมนีครับ ของสเปนก็เป็นเอลกาซิโอ ส่วนทางด้าน อังกฤษก็โหแดงเดือดนี่นะครับดอร์ทมุนด์ก็จะมี อะไรพิเศษไหมฤดูกาลเนี่ยเข้ามือซัมเมอร์ แทงขวามาที่ซาเน่ครับ จูเลียนบันเก็บได้ที่เอมเรชานครับ อะไรออกขวา อาเดยิมี่ล็อกหมุนอยู่หาเพื่อนข้างหลังมีย้อนมาครับ มาเล่นฝืนครับโอ้โหลำบากเหลือเกินครับอาเดยิมี่ เอมเรชานให้กับมาเล่นเข้าซ้ายยิงไม่ได้คืนมากลางที่เกเรโลโอ้โหยังติดบล็อกอยู่ ดีรอยซาเน่ครับ ออกซ้ายมาที่คิงสลีย์โคมังให้กับโทมัสมูลเลอร์ทางขวามียังไม่เติม กลานาบี้โคมังเล่นกัน 1-2 ได้สวยครับไม่จำเป็นต้องเล่นเยอะจังหวะมากมายครับโคมังได้เดียวกดซ้ายหายอีกแล้วโอ้โห 2-0 ไปแล้วครับโอ้โห ซ้าย2ทีของบาเยิร์นครับจากมูลเลอร์แล้วก็นี่แหละครับคิงสลีย์โคมังโอ้โห15 นาทีแรกเป็นมูลเลอร์25 นาทีถัดมาเป็นโคสมังครับ โอ้โห ดูจังหวะเล่น 1-2 ครับกลานาบี้โคสมังไปเรื่อยครับดูโอ้โหนอกกรอบ โอ้โหแล้วเหลี่ยมมันตรงนั้นพอดีเลยครับ โอ้ภาพ slow motion ให้เห็นภาพชัดๆโอ้โห โอ้แผ่ว ได้แต่พุ่งไปจั่วลมนะครับไม่ทันจริงๆครับ 2-0 ครับบาเยิร์นมิวนิกขึ้นนำจากคิงสลีย์โคมังในนาทีที่ 25 ครับ 25 นาทีมี 2 ประตูไปครับโอ้สำหรับ ศึก เดอะคลาสสิเกอร์ครับ จูเลียนบันแทงขวามาได้สวยครับ เอมเรชาน เข้ากลางมาที่เดยมี่ครับก็ไปไม่ไหวครับติดดีไลท์ครับเอาเลยจะได้สวนครับมูลเลอร์ข้างหน้าไม่มีใครรับ 3-1 ลุมอยู่ตรงนั้น หมุนรอเพื่อนครับให้มากลางที่แซกกลานาบี้ออกขวามีซาเน่ซาเน่ทะลุขึ้นมา ดีลอยซาเน่ม้วนเข้ากลางมาที่กลานาบี้ดีด ติดบล็อกอยู่โอ้โหบุกชุดใหญ่ของ ทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับ ตรงข้ามกับทางด้านดอร์ทมุนด์ครับ ยังหาจังหวะสับจะจัดแจ้งไม่ได้ครับ ชูเล่ครับ การขาดไปของทางด้านบิลลิงแฮมเอาอาแลได้เดี่ยวโอ้ยจะเหลือเลยครับลูกนี้ ไล่มาเป็น1-2ครับ อาแลครับ โอ้ยิงลูกนี้หนักมากครับดูภาพช้าครับ จูเลียนบันโอ้โหจ่ายไม่ดีโอปาเมกาโน่ครับ โอ้โหไปเข้าทางปืนดักได้ครับอาแลได้กดขวางนี้โอ้ไม่ทันครับยอนซัมเมอร์ รูปร่างสูงใหญ่ครับท้ายๆฤดูกาลนั้นอาแลนั้นยิงไปเยอะมากๆครับ เสียดายมากๆครับเป็นที่รู้กันครับ ผมยังจำได้ว่านัดสุดท้ายนี้ถ่ายทอดสดนี่โอ้โหดอร์ทมุนด์นั้นโดนนำไป2-0เอ้าโดนซ้ายอีกทีนึงแม่เกือบแล้วครับภาพตัดมาอีกที กลับมา 2-2 ช่วงนาทีสุดท้ายตรงข้ามกับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับ โอ้โห ได้ประตูในนาทีที่ 89 ถ้าจำไม่ผิดเลยนะครับ โอ้โหรอดตายอย่างน่าเชื่อฤดูกาลที่แล้วของบาเยิร์นมิวนิกก็ไม่ได้ดีมากพอครับแต่ก็โอ้โห เอ้า จูเลียนแบนครับซัดออกมาก่อนครับ แต่ก็ดีพอให้เป็นแชมป์โอ้โห ต่อเนื่องถึง 13 สมัยนะถ้าจำไม่ผิดถ้าใครรู้หรือว่าผมผิดยังไงก็ฝากคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะครับ ยินดีทุกคอมเมนต์ครับทั้ง เป็นเรื่องดีครับบางครั้งเราก็ไม่ได้อัปเดตข่าวสารช่วงนี้ทำงานเยอะเหลือเกินครับไม่ค่อยมาได้อัดให้แฟนๆได้รับชมครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดฤดูกาลด้วยนะครับ โหเปลี่ยนเลยครับโอ้โห โทมัส ทูเคิลวะ อดีตนายเก่าของดอร์ทมุนด์แล้วก็ปัจจุบันเป็นนายของทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับ มีอาการบาดเจ็บครับเจ้ากันเซโล เอาออร์นันเดสของบาเยิร์นมิวนิกครับเข้ามาแทนเจ้ากันเซโลเลยครับโหไม่รอช้าเลยครับ โทมัส ทูเคิล ออกมาครับดอร์ทมุนด์ อาเดเยมี่ครับ ติดบล็อกอยู่เอ้ายังได้อยู่มงตั้งอะไรกดขวาที่บล็อกได้โกสมังมงขึ้นไป เอาอุ้ยองนังเดชเจ็บไหมผู้สินว่าไม่ได้มีแล้วครับวบ ฮุมเมล ซูเร่ จูเลียนบันสกิดมาเอมเมชานมาที่มาเล่นกดขวาโอ้โหยังไม่ผ่านซอมเมอร์ ทดครึ่งแรกแค่1นาทีดูจังหวะกดขวาโอ้โห มือสะบัดเลยครับยอนซัมเมอร์ครับ แต่มุมของดอร์ทมุนด์ครับ เปิดเข้ามาได้ขึ้นของมาเล่นโอ้ยไม่มั่นใจครับซัมเมอร์ต้องปัดออกก่อนแล้วก็จบครึ่งแรกครับดอร์ทมุนด์ตามบาเยิร์นมิวนิก1-2เดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ กลับมารับชมเกมกันต่อครับฟุตบอลบุนเดสลีกาในนัด Special Match หรือนัดพิเศษวันนี้เราจัดมาดอร์ทมุนด์กับบาเยิร์นมิวนิกครับรองแชมป์ของฤดูกาลที่แล้วแล้วก็แชมป์ฤดูกาลที่แล้วครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับในครึ่งแรกยัง1-2ครับดอร์ทมุนด์ได้1บาเยิร์นมิวนิก2ประตูครับ จะไปลุยทั่วทุกลีกแล้วครับโอ้ ให้ได้รับชมกันในคู่ใหญ่ๆครับหากใครชอบ ในการบรรยายยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปครับชอบคุณไหนก็ คอมเมนต์มาได้ครับผิดถูกประการใดขออภัยผู้ชมทุกท่านครับรับชมเพื่อความสนุกสนานบันเทิงครับอาจจะจัดผิดผู้เล่นหรือว่าตำแหน่งไม่ลงตัวครับอัปเดตยังไงก็คอมเมนต์มาได้ครับ กอเลสกาครับให้มาโคมังกับกอเลสกาเล่นกันสั้นๆแล้วก็กดขวาติด โอ้โหยังได้อยู่ครับยังทันครับมีเวลาสำหรับดอร์ทมุนด์ครับแทงทะลุช่องมาลูกนี้1-2เป็นยังไงร้อยโอ้โห จะตีเสมอยังไม่ผ่านนะ ลอยส์กับตันทิงของดอร์ทมุนด์ครับ ถ้วยอยู่ในมือแท้ๆเล่นในบ้านนัดสุดท้ายโอ้โหไปดูจังหวะนี้ของมุลเลอร์โอ้โหยังไม่ได้ประตู2ของตัวเองครับเอ็มเรชานครับไปเหลืองแรกของเกมครับ ดูภาพช้าก่อนไปโดนจังหวะไหนครับ โอ้ยไปหวดมุลเลอร์ครับ ก็ ไม่โดนบอลครับผู้ตัดสินเห็นว่าอันตรายก็โดนใบเหลืองก่อนครับถ้าเป็นข้างหลังนั้นไม่รอดแน่นอน อย่างที่เรียนไปครับโอ้โห เกมนัดในบ้านโดนนำ 2-0 กลับมา 2-2 ก็ไม่ทันครับ ความเฮงของ บาเยิร์นมิวนิกด้วยโอ้โห ตามอยู่เหมือนกันครับโอ้โหแต่จบสุดท้ายด้วยชนะ 2-1 แต้มเท่ากันแต่ลูกได้เสียของทั้งด้านบาเยิร์นมิวนิกดีกว่าครับคว้าแชมป์ไปครอง 13 สมัยรวดครับถ้าผิดถูกไงฝากคอมเมนต์ทีนะครับ โกเลสกาแทงทะลุมาโคมังกานาบี้กดโอ้โหสามซ้ายโอ้โหแล้ว3คน โอ้โหวันนี้ ยิงมันจริงๆครับแต่ละลูกของบาเยิร์นมิวนิก ลูกที่3ซ้ายเป็นแก๊สนับบี้ครับ แซดกรานาบี้เนี่ยดูโอ้โห ชนคานเสยแล้วก็เด้งมาครับนี่ครับจับด้วยซ้ายไม่ได้มองมากครับ โอ้โห พุ่งสุดตัวครับ ไม่ทันจริงๆครับ3ลูกของบาเยิร์น แล้วจะเปลี่ยนครับซาดิโอมาเน่ครับลงมาแทนแซดกรานาบี้ครับ อุตส่าห์ตีไข่แตกไล่มาช่องว่างแค่1ประตูครับดอร์ทมุนด์ต้องเริ่มกันใหม่ครับ มาเล่นโอ้โหไม่ผ่านปาวานครับ เรามีข่าวกับลิเวอร์พูลครับมันจะเป็นปาวาน มาเน่ คิมมิกซ์ครึ่งแรกไม่มีบทบาทมากครับทางด้านโจโชคิมิก ซาเน่ ย้อนขึ้นมาที่เบนจามินปาวาน คิมมิกให้กับมาเน่สกิดโอ้โหบอลมันล้นกันไปจูเลียนบัน ต้องเร่งครับ อเดเยมี่ครับ โอ้จ่ายไม่ดีครับ ซาเน่ให้กับมุลเลอร์ ซาเน่อีกครั้งครับ ย้อนมาปาวานให้กับคิมิก70 นาทีแรกผ่านไปครับเหลือ20 นาทีสุดท้ายครับ บาเยิร์นยังครอง บอลสัดส่วนใหญ่ครับ เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะเป็น60-40 แล้วตอนนี้ครับ แล้วประตูสกอร์นั้นทิ้งห่างไป2สกอร์ครับ3-1 ได้เปรียบสุดๆนะครับ หรือจะเป็นการขาดหายของจูดเบลลิงแฮมของดอร์ทมุนด์ครับ ซอตเดอร์แบ็กครับของดอร์ทมุนด์ออก ขออภัยนะเข้ามาแทน <laughs> ชูเล่แม่ เห็นหน้าเขาโอ้โหง่วงจริงๆแล้วคนบรรยาย ปาวานครับ คืนมาโอ้โหต่อเกมมันดีมากครับมาเนี่ยครับม้วนรอเพื่อนครับ ยังไม่ให้ครับผมเมลสกิดออกไปลูกทุ่มของบาเยิร์นมิวนิกครับ จะมีเปลี่ยนครับดอร์ทมุนด์เรน่าเข้ามาครับ เรน่า ออกปะโวบออกโอ้โห ไม่ทันนะโอ้อาทิตย์กว่าๆไม่ได้บรรยายบอลในช่วงพรีเมียร์ลีกฟุตบอลนั้นหายไปโอ้สับพวกนี้ ไม่ได้ครับมุลเลอร์ ทักษะ วอลเล่ด้วยขวา เหมือนจะโดนนี่ โดนมือครับถึงไม่โดนก็ไม่น่าจะตรงกรอบครับ ในเตะมุมของบาเยิร์นมิวนิกครับ ดีดอยซาเน่ หมุน ยังไม่ส่งครับเพื่อนรอกลางมาส่งมาที่คิมิก โคมัง ไม่ผ่านครับบัน ยังมีเวลาครับอาแลไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเลน่า <laughs> ลุยเดี่ยวขึ้นมาครับไม่ส่งจังหวะแรกโอ้โหแล้ว 3-1 ตรงนั้นไม่มีเพื่อนต้องย้อนคืนหลังโอ้โห สุเล่ครับ โอ้เมลออกซ้ายโอ้โหเร่งจังหวะไปก็โดนนี่ครับตัดเกมนะครับหมุนเลยครับโอ้โหขึ้นมาเป็นแผงครับยกไปให้ที่มานี่ไม่ถึงซูเล่ทิ้งมาก่อน โอ้โห จังหวะเร่งของดอร์ทมุนด์ครับไม่ ได้ผลครับ จ่ายบอลเสียกันส่วนใหญ่ครับ อาแลครับออกซ้ายมาที่มาเล่น โอ้โหโยกได้สวยครับวันนี้ บอลขึ้นมาเล่นนะส่วนใหญ่ครับได้ขึ้นเปล่าดีไลท์หมูมาก่อนครับ ฟาดมา เล่นอีกแล้วโอ้โห เอ็มเรชาน เลน่าโมเสสมาเนี่ยโอ้โห กดขวาไม่ผ่านยอนซอมเมอร์ครับ จะเปลี่ยนของไบเยิร์นมิวนิกครับ โอ้โห ปาวานะออกครับ
Auf dem Feld die Nummer 40, Noussair Mazraoui.
มาซาลาอูยว่าครับผมอ่านผิดปะเนี่ยโอ้โห แต่ก่อนเล่นวินดิ้งโอ้โห ชอบเล่นมาบาเยิร์นสปีดอย่างไอเจนล็อบเบนครับฟองริบัลลี่โอ้ยตัวจี๊ดๆทั้งนั้นครับ วันนี้ไม่ค่อยได้ หันไป เล่นบาเยิร์นมากครับในแผ่น ฟีฟ่าออนไลน์4ครับ ส่วนใหญ่ ภาคมาซะส่วนใหญ่ครับ โอ้โหโดนสอยเงี้ยทดเวลาบาดเจ็บ2นาทีครับ โอ้โหซูเล่ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นดอร์ทมุนด์ท่านใดครับดูครับมาเน่ใบแดงโอ้โห ลงมาครึ่งหลังไม่กี่นาทีแม่ ซาดิโอมาเน่ โอ้ ดูแกโอ้โหไม่จำเป็นครับช่วง ทดเวลาบาดเจ็บแล้วก็สกอร์ก็ นำโอ้โหไปสอยซูเล่ด้านหลังครับ โอ้โห จังหวะสุดท้ายแล้วครับดอร์ทมุนด์ ถ้าไล่มาก็ไม่น่าจะทันครับ พอเหลือในเวลา โทษอะไรก็มีเศษๆหน่อยนี่ครับต้องปัดออกไปก่อนครับซอมเมอร์โอ้โห ยิงหนักครับต้องปัดออกไปก่อนครับซอมเมอร์ เรน่าครับเอาบอลมาเตะที่มุมธงครับ ต้องเร่งครับโอ้โห ไม่ได้ดูเวลาครับโอ้โห 3-1นะครับที่รักไม่ใช่ 2-1ครับ เรน่าครับ ได้ขึ้นโอ้โกเลสกามงทิ้งก็เป็นจบเกมไปเลยครับ Special Match วันนี้ครับนัดพิเศษครับระหว่างดอร์ทมุนด์กับบาเยิร์นมิวนิกครับ ผลสกอร์ดอร์ทมุนด์พ่ายกับบาเยิร์นมิวนิก1-3ครับศึกเดอะกาเซียของเยอรมนีครับก่อนที่เกม จะเปิดในฤดูกาลหน้าให้ผู้ชมมารับชมก่อนครับโอ้ สำหรับวันนี้ผิดถูกประการใดขออภัยผู้ชมทุกท่านครับรับชมเพื่อความสนุกสนานบันเทิงครับ หากอยากให้ภาคคนไหนฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ